รัสเซียกำลังใช้ยุทธศาสตร์แบบที่เคยเกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สอง คือเมื่อยึดไม่ได้ก็ทำลายให้ราบ
รัสเซียไม่ต้องการ
คุณอนันต์ปันยารชุน สะท้อนสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน
เอายูเครนเป็นประเทศโซลา
ในงานเปิดตัวหนังสือ Thai Diplomacy in Conversation with เตช บุนนาค พร้อมตั้งคำถามความพร้อมการต่างประเทศไทยในความขัดแย้ง
ประวัติศาสตร์เป็นซ้ำรอยว่าประเทศใหญ่ให้มีกองทัพใหญ่ยังไง การไปรุกประเทศอื่นรุกรานประเทศอื่น จากวิธีการยังไงก็ตามเนี่ยไม่ใช่ว่าจะชนะเป็นคลีนครับเสมอไป ก็กลับมาเรื่องเมืองไทย คำถามแรกคือมีนโยบายต่างประเทศหรือเปล่า อาจจะมีนะ แต่ทำไมหลบหลบซ่อนๆเหลือเกินนะ ถ้าไม่มีครับไม่มีใครรู้เลยผมนี่ก็ติดตามนะโอเคผมไม่อยู่ในฐานะที่จะรู้ได้เพราะผมไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า สองมี leadership เปล่า ผมไม่รู้สาม ถือว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้อง ชี้แจงอธิบาย บอกเราให้พวกเราฟังมั้งเปล่า ใครตอบคำถามผมสามข้อนี้ได้นะ ผมก็จะสบายใจมากทีเดียว
คุณเตช บุนนาค อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สรุปสั้นๆถึงการทูตไทยว่าเป็นการทูตแบบยืดหยุ่นที่ยังคงใช้ได้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เป้าหมายสำคัญเพื่อผลประโยชน์และความอยู่รอดของประเทศ ในเวทีนานาชาติเห็นการเดินเกมกดดันทางการทูตอย่างต่อเนื่อง รัสเซียประกาศว่าประเทศไหนงดออกเสียง หรือสนับสนุนมติขับรัสเซียออกจากคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เท่ากับว่าไม่เป็นมิตร ขณะ ที่สหรัฐย้ำไม่ร่วมประชุม G20
Including the atrocities committed against the innocent Ukrainians in Bucha
ที่อินโดนีเซียเป็นเจ้า ภาพ หากรัสเซียเข้าร่วม
are reprehensible.
อาเซียนและไทยกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนัก ท่ามกลางความขัดแย้งและสมรภูมิสงคราม
ตอนนี้สหรัฐเนี่ยพยายามที่จะ คว่ำบาตรพยายามที่จะโดดเดี่ยวรัสเซียในทุกๆองค์กรและพยายามกดดันคนที่กดดันมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะไทย ประเทศที่โดนเยอะที่สุดคืออินโดนีเซียเพราะว่าเขาต้องการให้อินโดนีเซียเนี่ย ผลัก รัสเซียออกจาก G20 ซึ่งทาง อินโดนีเซียเนี่ยไม่ยอม เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยไทยกัมพูชาเนี่ยมีซุมร่วมกันนะ2 อาทิตย์ที่แล้วบอกว่าเราจะเชิญรัสเซียเข้ามาไม่มาเป็นเรื่องของเขาเราฐานะเป็นเจ้าภาพเราจะต้องเชิญเขา นี่คือประเด็นที่ตกลงกันไว้แต่ในอนาคตเราไม่รู้นะว่ามันจะออกมายังไง
สัปดาห์ที่แล้วเห็นภาพผู้นำสิงคโปร์เดินทางไปพบกับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐ อีกด้าน 4 รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเดินทางพบหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน ท่ามกลางวิกฤตเมียนมาและสงครามรัสเซียยูเครน อาเซียนถูกวิจารณ์อย่างมากถึงความไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน และการไม่มีท่าทีที่ชัดเจน
อาเซียนต้องมีความ ชัดเจนในท่าทีท่านเตดพูดไว้ สิงคโปร์ไปหาโจไบเดน ท่านดอนกับรัฐมนตรีต่างประเทศ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เมียนมา ไปหาหวังอี้ แล้วจะให้ ประชาคมระหว่างประเทศเขามองอาเซียนยังไง เขามองว่าเราลึกซึ้ง เรากำลัง วางแผน กับทั้งสองมหาอำนาจได้อย่างลึกซึ้ง ผมไม่คิดว่าเขาคิดว่าเราลึกซึ้งขนาดนั้น แต่เขาคงสรุปว่าเรา มีความคิดแตกต่างกัน นั้นผมเป็นห่วงอาเซียนปัจจุบัน ถ้าปัญหาเมียนมาเรา ยังไม่สามารถเดินเรื่อง5เรื่องที่ผู้นำ5ประการตกลงกันได้ แล้วเราจะไปเดินเรื่องอะไรฮะ ที่มันอยู่นอกเหนือภูมิภาคเรา
ผู้เชี่ยวชาญอาเซียน มองว่าความไม่เป็นหนึ่งเดียวกันของอาเซียนไม่ใช่ปัญหา เพราะที่ผ่านมาอาเซียนมีความเห็นต่างกันแทบทุกเรื่อง แต่หาจุดร่วมอย่างน้อยที่สุดเท่าที่มี และเดินหน้าไปด้วยกัน ท่ามกลางความขัดแย้งที่นับวันจะรุนแรงขึ้น การทูตแบบไผ่ลู่ลมของไทย อาจจะต้องเดินหน้าไปพร้อมกับคำอธิบายที่ชัดเจนและดังพอ เพื่อไม่ให้ไทยกลายเป็นประเทศที่ถูกลืมในเวทีโลกชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน